I get overwhelmed so easily. My anxiety creeps inside of me, makes it hard to breathe. What's come over me feels like I'm somebody else.
สวัสดีค่ะ นักเรียน เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านเป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆ เนื่องในสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ ซึ่งตรงกับวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง ที่จะให้นักเรียนร่วมสนุก และร่วมรุ้นรับรางวัล ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูมาเชิญชวนนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม สัปดาห์วิทยาศาสตร์ ของโรงเรียนวัดนวลจันทร์ค่ะ กิจกรรมมีชื่อว่า ศิลปวิทย์คิดสร้างสรรค์ เชิญชวนนักเรียนระดับชั้นอนุบาล ป.1 ป.2 ป.3 เข้าร่วมกิจกรรมระบายสีภาพเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะ ป.4 ป.5 ป.6 เข้าร่วมกิจกรรม วาดภาพระบายสีตามจินตนาการ ตามหัวข้อที่กำหนด นักเรียนที่มีความสามารถทางด้านศิลปะ มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆก็มาพบกับกิจกรรมที่ 2 นะคะ นั่นก็คือ Science Magic Show สำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่ชื่นชอบความตื่นเต้น กับการทดลองสนุกๆที่สามารถทำได้เองที่บ้านนะคะ ห้ามพลาดกับกิจกรรมนี้เลยค่ะ เพียงแค่เด็กๆเลือก 1 การทดลองที่บ้านที่สามารถทำเองได้ง่าย ๆ และอัดคลิปวิดีโอของตัวเองความยาวคลิปไม่เกินคนละ 5 นาที อาจจะมีการตัดต่อผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแอป TikTok iMovie Canva ก็ได้นะคะ ส่งผลงานนักเรียนนะคะ ภายในวันที่ 22 สิงหาคมนี้ค่ะ แล้วมาร่วมเล่นบทบาทนักวิทยาศาสตร์น้อยตามจินตนาการของเรากันค่ะ ส่งมากันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน กิจกรรมวิทยาศาสตร์ กิจกรรมต่อไปก็คือกิจกรรม สิ่งประดิษฐ์วิทย์เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กิจกรรมนี้จะให้นักเรียนนำสิ่งที่เหลือใช้สิ่งที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วนะครับ มาคิดสร้างสรรค์เป็นสิ่งประดิษฐ์ จะเป็นของเล่นก็ได้ครับ ของใช้ก็ได้นะครับ แล้วเรามาดูกันว่าใครที่จะคิดสร้างสรรค์ได้ดีที่สุดนะครับ จะมีการประกวดของแต่ละระดับสายชั้นนะครับ ตั้งแต่ชั้นป.1 ถึงป.6 นะครับ ให้นักเรียนส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ สำหรับกิจกรรมสุดท้าย นะครับที่จะให้นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมนั่นก็คือ กิจกรรม Science Quiz นะครับเป็นการแข่งขันตอบปัญหา เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ของแต่ละระดับสายชั้นนะครับครูจะนัดวันเวลาให้นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมพร้อมๆกันนะครับขอให้ทุกคนได้ ติดตาม กิจกรรมต่างๆเนื่องในวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ขอให้ทุกคนได้สนุกกับกิจกรรมนะครับ
เป็นไงบ้างคะนักเรียนทั้ง 4 กิจกรรมของเรา มีของรางวัลพร้อมเกียรติบัตรรอนักเรียนอยู่นะคะ นักเรียนสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ทางกลุ่มไลน์ของแต่ละกิจกรรม และเพจ Facebook ของโรงเรียนวัดนวลจันทร์ ส่งผลงานได้ภายในวันที่ 22 สิงหาคมนี้นะคะ จะประกาศผลรางวัลภายในวันที่ 27 สิงหาคม พร้อมกับรับของรางวัลสุดพิเศษจากท่านผอ.ฉลองจิตมาลิวงศ์และมาสะสมเกียรติบัตรกิจกรรมของทางโรงเรียนกันเยอะๆนะคะ
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย